ที่คุณจวนปองงามทานตะวันรักแรกกาลงพระยงพวงทองบานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแสง พิษพวนชมพู ประดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลมรสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันทร์กระเพาะผีเสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุทธานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวัย เราใจในอุทยาน
อย่าลืมนะครับตลาดน้ำมีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับบอกกันต่อไปด้วย นอกจากจะมีตลาดน้ำแล้วก็มีตลาดนัดด้านหน้าด้วยนะฮะ พาครอบครัวมาเที่ยวได้นะครับตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นตลาดชุมชนที่ เป็นธรรมชาตินะฮะอยู่ริมคลองเลยนะครับ อยู่ชิดน้ำเลยแล้วก็มีศาลาริมคลองด้วย นั่งพักสบายๆ
พิษพวนชมพู ประดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยแฉลม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ งามอุบลปนจันทร์กระเพาะผีเสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุทธานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวัย เราใจในอุทยาน
นอกจากจะทำขนมอร่อยแล้วนะฮะยังร้องเสียงเพราะอีกต่างหากนะ เมื่อวานก็นำขนมนะครับมาให้ทีมงานหลังเวทีนะฮะ เดี๋ยวมาฟังผลงานเพลงกันต่อนะครับจากเจ๊หมวย ตอนนี้มีมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูลมาด้วยใช่ไหม วันนี้มีไหม มีใช่ไหมอ่าข้าวเหนียวมูลร้านเจ๊หมวยนะฮะ
เราจะนัดพบกัน เมื่ อตะวันลับไม้ ฉันไม่หลอกจะบอกให้อย่าเอ็ดไปสิจงฟัง ฟังสิฟังสักนิดแล้วอย่าคิด ว่าฉันสอนว่าฉันสั่ง ฟังสิฟังฟังกันเล่นเพลินเพลิน แต่มันสุขเหลือเกิน ไม่เชื่อฉัน ลองจำ ถ้าเราจะนัดพบกัน เมื่อตะวันพลบค่ำ ธรรมชาติชุ่มช่ำช่ำชื่นชื่นใจ ใต้ร่มไม้ใบบางๆแสงสว่างรำไรรำไรไม่ต้องระวังไม่ต้องระไวจะอายทำไมกับพระจันทร์ ถ้าเราจะนัดพบกัน ควรให้ฉัน เห็นใจ ลมอ่อนๆพัดผ่าน ชูกิ่งก้านช่อใบ บางก็แกว่งบางก็ไกว บางก็เยื่อนสะเทือนไหว สะบัดใบไปตามลม ผสมน้ำค้างพรางพรม เรไรจิ้งหรีดกรีดผสม ต่างกล่าวต่างคลอต่างรออารมณ์เรา ให้ชมให้ชื่นใจ นี่ละที่นัดพบ แต่เราไม่คบ กับใคร เพียงแต่พบกับธรรมชาติ แล้วเราก็อาจจะสุขใจไม่ต้องไปพบ กับใคร ที่ไหน เพลินใจ เพลินตา
นะครับขอบคุณเจ๊หมวยนะครับมา ช่วยบนเวทีนะฮะ ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะเมื่อนั้นเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับมาในตลาดน้ำแห่งนี้นะฮะ ตลาดน้ำของเรานะครับก็เป็นตลาดน้ำชุมชนนะฮะเป็นตลาดน้ำธรรมชาตินะฮะ